E แปดห้าไม่รู้จักค่ะ
คิดว่ามันคืออะไรครับ
ไม่รู้ โทรศัพท์
ใช้น้ำมันแก๊สโซฮอล E แปดห้า
เป็นน้ำมันเหรอฮะ ยังไม่เคยเติม
E แปดห้าไม่รู้จักครับ น้ำมันป่ะครับพี่
E แปดห้า มันประหยัดมันแรง สุดยอดครับ
รู้จักเผินๆนะคะ เหมือนเป็นพลังงานทางเลือก มันจะถูกกว่าประหยัดกว่าไปเยอะเลยใช่ไหมคะ
E แปดห้า คือน้ำมันความประหยัด
ไม่รู้
รถหรือเปล่าคะ น้ำมันที่ประหยัดพลังงานปะ
E แปดห้า ไม่ออนน้ำมัน ก็น่าจะประหยัดอะค่ะ
อ่าผมชื่อบอมโอลานครับ ปัจจุบันทำหลายอย่างมากเลย เป็นเจ้าของบริษัท สอง บริษัทครับ ทำ Digital Innovation แล้วก็เป็นอาจารย์มหาลัย สอนหลาย ๆ ที่ครับ แล้วก็ทำ Water Plant ออกไปทั่ว เอ อี ซี เป็น Toyota Avenza ครับ ปี สองพันแปด หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ไม่ได้ทำเลยเดิม ๆ เป็นรถคันแรกที่ใช้เงินตัวเองซื้อ แล้วก็รักมาก เยอะมากครับ ขับทำธุรกิจทั่วประเทศไทยเลย เดือนหนึ่งใช้น้ำมันประมาณ สองหมื่น อ่ะ
สองหมื่นลิตรเหรอครับ
สองหมื่น บาท
อ๋อ นึกว่าสองหมื่นลิตร
สองหมื่นลิตรที่ตายแล้วเป็นแท็กซี่
ตกใจ
เคยได้ยินน้องตองก็เคยได้ยินแล้วก็รู้สึกศึกษามาพอบ้างพอสมควร อยากติดหลายที่ก็เห็นมีหลายราคามากเลยตั้งแต่ เจ็ดพัน กว่าๆถึงหมื่นปลายๆอะไรเงี้ยเออก็ดูมาแล้วก็รู้สึกว่าถ้าติดจริงๆเนี่ยเราใช้น้ำมันเยอะไง มันน่าจะประหยัดลงมาได้เยอะเออสุดท้ายก็เลยลองตัดสินใจดูว่าเราจะยังไง แล้วก็มาดูว่า Dynotech เป็นเป็นเจ้าที่เอาตรงที่เรารู้สึกว่าคุณภาพดีที่สุดแล้วเท่าที่เราเคยเจอ แล้วเราก็ค่อนข้างมั่นใจในนิสัยใจคอของเจ้าของเออก็เลยลองมาดูว่าสมคำร่ำลือหรือเปล่า เอาตรงรถมันสิ่งที่ดูแลชีวิตเราอะเออแล้วเราก็รักรถเรา แล้วก็เรารู้สึกว่าคือไม่ได้ทำงานด้วยความเชื่อ มันมีผลวิจัยทางวิทยาศาสตร์ทุกอย่างรองรับ อย่างเนี้ยวันนี้มาก็ค่อนข้างประทับใจนะ Dynotech เขามีหลักฐานเอกสารต่างๆเนี่ยเออให้เห็นเลยว่าตอนก่อนเริ่มต้นเนี่ยเออเรามีแรงมาเท่าไหร่แรงแรงแรงบิดเท่าไหร่ แล้วพอออกมาเนี่ยมาเท่าไหร่ ใช้เวลาจูนประมาณเบ็ดเสร็จประมาณชั่วโมงนึงอะเออแต่เราได้มาเพิ่มสิบเอ็ดตัวเหมือนได้รถใหม่ครับคันหนึ่งเสียเงินนิดหน่อยแต่คุ้มมากครับ ผลที่ได้จากการจูนประทับใจเออเมื่อกี้ลองไปเติมน้ำมันแล้วก็แบบโอ้โหเฮ้ยใช้ได้มันไม่ใช่ได้แค่ประหยัดนะผมว่าประหยัดเนี่ยเออเรื่องหนึ่งแต่มากกว่านั้นคือประหยัดแล้วแล้วคุณภาพรถเราต้องไม่เสื่อมรถเราต้องใช้ได้ดีแล้วเราก็รู้สึกว่าเราได้ถนอมรถเรามากขึ้นผมว่ามันค่อนข้างครบองค์ประกอบในการเลือกสิ่งดีๆให้ให้ตัวเองสักอย่างหนึ่งปกติเติมทีมันก็เติมเติมจริงๆมันเติมประมาณ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง ลิตรนี่แหละก็ตกถังหนึ่งตกประมาณ หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบราวๆเนี้ย
พันหกอืม
เอออันนี้ก็โหลดลงไปเยอะผมว่าถังหนึ่งน่าจะประมาณพันหนึ่งอ่ะเออก็ประหยัดลงไปได้ถังหนึ่งประมาณห้าหกร้อย
อืม
happy เพราะจริงๆเดือนหนึ่งผมเติมน้ำมันประมาณสิบสามถัง สิบถึงสิบสามถังก็ต่ำสุดสิบถังตรงนี้ดีกว่า
ถังนึงก็ห้าร้อยแล้ว
ถ้าสมมุติว่าประหยัดถังหนึ่งขั้นต่ำห้าร้อยก็ประหยัดไปได้ ห้าพัน นะ รู้สึกดีใจฮะว่า <laughs> ธรรมดาเติมน้ำมันลิตรละสี่สิบตอนนี้ดูราคาต่อลิตรแล้วมัน ยี่สิบสี่จุดห้าแปด เดี๋ยวลองดูว่าหมดออกมาเนี่ยจะค่าเติมเท่าไหร่ ไม่น่าเชื่อครับเต็มแล้วไม่ถึงเก้าร้อยบาทประหยัดไปพอสมควรนะครับประหยัดไปถังนึงนี่อย่างต่ำเนี่ยโหห้าร้อยได้นะผมเติมน้ำมันเดือนหนึ่งประมาณสิบสามถังเท่ากับประหยัดไปเดือนหนึ่งประมาณห้าหกพันบาท สามเดือนคืนทุน ควักใบเดียวว่า ควักใบเดียวมีเงินทอนธรรมดาควักสองใบไม่ได้เงินทอน <laughs> ดีมากครับ คือเอาจริงผมว่าคนที่เป็นทำธุรกิจเยอะๆเนี่ยเราไม่ต้องการรถหรูหราเราไม่ต้องการรถซิ่งอยู่แล้วแต่เราต้องการรถที่ใช้งานแต่เรารู้สึกว่ารถที่ใช้งานเนี่ยมันต้องมีสมรรถนะสมรรถนะที่ดีสมมติคุณขับต่างจังหวัดไกลๆเนี่ยจังหวะเร่งแซงจังหวะที่ต้องเข้าโค้งหรือจังหวะที่ต้องแบบขึ้นขงขึ้นเขาเนี่ยผมว่าถ้าเรามีกำลังขับที่ดีขึ้นมีแรงบิดที่ดีขึ้นเนี่ยมันสร้างความปลอดภัยให้ชีวิตได้ขึ้นนะแล้วก็แน่นอนถ้าคุณเป็นคนที่ใช้รถใช้ถนนเยอะๆเนี่ยค่ารถค่าน้ำมันต่างๆเนี่ยถ้าเปรียบเทียบ cost มาแล้วต้นทุนมาแล้วการประหยัดได้ลงไปเนี่ยเมื่อกี้ผมลองคำนวณดูคร่าวๆนะผมน่าจะประหยัดต้นทุนจากการเดินทางเนี่ยได้มา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าถ้าเป็นต้นทุนค่าขนส่งเนี่ยมหาศาลนะ มุมมองพิเศษผมก็จะเป็นอย่างนี้แหละ อ๋อประโยควิธีส่วนตัวผมว่า knowledge is power truth make confidence ก็คือความรู้คือพลังความจริงทำให้มั่นใจซึ่งทั้งหมดที่มาเนี่ยที่มานี่ก็มาจากหลักการนี้นะเราไม่ได้รู้สึกว่าเรามาด้วยการที่ motivation หรือเรามาด้วยราคาที่ถูกอะไรอย่างเงี้ยแต่เรารู้สึกว่าเราเลือกของเนี่ยเราไม่ได้เลือกของที่ถูกที่สุดเสมอแต่เรารู้สึกว่าเราเลือกของหรือเลือกใช้บริการเนี่ยเราเลือกใช้บริการที่มันดีที่สุด กับตัวเราที่เหมาะสมกับตัวเราซึ่งวันนี้ Dynotech ก็คือคำตอบ Dynotech แรงจริงไม่ได้คิดไปเองลองมาดูกันได้ครับ